ทำไมบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ถึงตีจากโรงงานโลกอย่างจีน สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ผมเชื่อว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย เราได้ยินข่าวนี้กันหนาหูมากๆเลยใช่ไหมครับ ข่าวที่ว่า Apple Samsung Microsoft รวมถึงยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอีกหลายเจ้า ทยอยย้ายฐานการผลิต หรือที่เรียกกันติดปากว่า de-risking เนี่ยออกจากประเทศจีน ซึ่งเป็นเหมือนโรงงานโลกมานานหลายทศวรรษ คำถามที่น่าสนใจก็คือทำไม อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้มังกรจีนที่เคยเป็นแหล่งผลิตที่ราคาถูก มีประสิทธิภาพ และมีห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ ถึงถูกบริษัทเหล่านี้เริ่มถอยห่างออกมา ในอดีตนะครับ จีนคือสวรรค์ของบริษัทเทคทั่วโลกจริง ๆ ด้วยขนาดตลาดที่ใหญ่โต แรงงานราคาถูกที่มีทักษะ และที่สำคัญที่สุดคือ ระบบนิเวศการผลิตที่ครบวงจร ตั้งแต่การหล่อชิ้นส่วนเล็กๆ ไปจนถึงการประกอบขั้นสุดท้าย ทุกอย่างอยู่ในรัศมีที่ใกล้กันมากๆ ทำให้การผลิตรวดเร็ว และประหยัดต้นทุนอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ปัจจุบันนี้ภาพนั้นกำลังเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และมันไม่ได้เกิดจากเหตุผลเดียว แต่มันคือการผสมผสานของหลายปัจจัยที่ประดังเข้ามาพร้อมกัน จนกลายเป็นจุดเดือด ที่ทำให้บริษัทเหล่านี้ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ เพื่อความอยู่รอดและความมั่นคงทางธุรกิจในระยะยาว วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบถึงกึ๋นเลยครับว่า อะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่เหล่านี้ รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างแน่นอนครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้บริษัทเทคย้ายฐานการผลิต ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ นี่คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนเนี่ยได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะสงครามการค้าและสงครามเทคโนโลยี ที่มีการจำกัดการส่งออกชิปขั้นสูงไปยังจีน บริษัทเทคยักษ์ใหญ่ส่วนใหญ่ มีสำนักงานใหญ่อยู่ในสหรัฐ และต้องปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับของรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งหมายความว่าการผลิตที่พึ่งพาจีนมากเกินไป กลายเป็นความเสี่ยงด้านการดำเนินงานที่สูงมากในทันที ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นจนถึงขั้นมีการตัดขาดทางเศรษฐกิจ บริษัทที่ผลิตสินค้าทั้งหมดในจีน จะได้รับผลกระทบขนาดไหน การถูกคว่ำบาตรหรือถูกขัดขวางการเข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญอย่างชิปเซ็ตอาจทำให้สายการผลิตทั้งหมดหยุดชะงักได้ในพริบตา ดังนั้นการย้ายฐานการผลิตจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่เป็นเรื่องของการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาเพียงประเทศเดียว เพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้ แม้ในสถานการณ์โลกที่ผันผวน นอกจากนี้นโยบาย Zero Covid ที่เข้มงวดของจีนในช่วงที่ผ่านมา ก็เป็นอีกหนึ่งฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้หลายบริษัทเห็นภาพชัดเจนว่า การล็อกดาวน์ที่รุนแรงทำให้โรงงานต้องหยุดผลิต ส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกอย่างหนักหน่วง บริษัทจึงตระหนักว่าจำเป็นต้องมีแผนสำรอง หรือฐานการผลิตที่ สอง ในภูมิภาคอื่น ๆ เพื่อกระจายความเสี่ยง และสร้างความยืดหยุ่นให้กับธุรกิจของตัวเองครับ ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นในจีน หากย้อนกลับไปเมื่อ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว ราคาถูกคือมนต์เสน่ห์อันดับหนึ่งของจีน แต่ภาพนั้นกำลังเลือนหายไปเรื่อยๆ ครับ ค่าแรงงานในจีนได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในเขตอุตสาหกรรมหลักๆ อย่างมณฑลกวางตุ้งหรือเซี่ยงไฮ้ จนปัจจุบัน ค่าแรงโดยเฉลี่ยของแรงงานจีนในบางพื้นที่ไม่ได้ถูกกว่าประเทศอย่างเม็กซิโกหรือเวียดนามมากนักแล้ว แถมยังมีแนวโน้มจะสูงขึ้นไปอีกในอนาคตอันใกล้ ในขณะเดียวกัน ประเทศในเอเชียตอนออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะเวียดนาม อินเดีย ไทย และอินโดนีเซีย กำลังเสนอค่าแรงที่แข่งขันได้มากกว่า และมีความกระตือรือร้นในการดึงดูดการลงทุนใหม่ๆ การผลิตสินค้าเทคโนโลยีสมัยใหม่นั้น เน้นไปที่automation และทักษะเฉพาะทางมากขึ้น ซึ่งทำให้ความได้เปรียบด้านแรงงานราคาถูกมหาศาลของจีนลดน้อยลงไป เมื่อพิจารณารวมกับต้นทุนด้านอื่น ๆ ที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้า ค่าที่ดิน หรือแม้กระทั่งต้นทุนด้านการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นเรื่อย ๆ ในจีน ก็ทำให้สมการทางธุรกิจเริ่มไม่คุ้มค่าเหมือนเดิมแล้วสำหรับบริษัทเทคที่ต้องมองหาแหล่งผลิตที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่แหล่งผลิตที่ถูกที่สุดอีกต่อไปครับ
แรงกดดันด้านความมั่นคงข้อมูลและเทคโนโลยี อีกหนึ่งประเด็นที่มองข้ามไม่ได้เลยคือเรื่องของความมั่นคงทางข้อมูลและเทคโนโลยีครับ รัฐบาลจีนได้ออกกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูล และการโอนถ่ายเทคโนโลยีที่เข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างที่สำคัญคือ Cyber Security Law และ Data Security Law ที่กำหนดให้บริษัทต่างชาติต้องจัดเก็บข้อมูลสำคัญของพลเมืองจีนไว้ภายในประเทศจีนเท่านั้น และในบางกรณีรัฐบาลจีนก็มีอำนาจในการเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ ซึ่งสร้างความกังวลอย่างมากต่อบริษัทเทคสัญชาติอเมริกันและตะวันตก ในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาและความลับทางการค้า การดำเนินงานในจีนภายใต้กรอบกฎหมายเหล่านี้ทำให้บริษัทเหล่านี้รู้สึกว่าความลับของตนเองมันไม่ปลอดภัยเท่าที่ควร ประกอบกับความกังวลที่ว่าเทคโนโลยีขั้นสูงที่ใช้ในการผลิต อาจจะถูกถ่ายโอนหรือเลียนแบบได้ง่ายขึ้นภายใต้สภาพแวดล้อมทางกฎหมายและวัฒนธรรมของจีน การย้ายฐานผลิตไปยังประเทศที่มีระบบกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาที่ชัดเจนและเข้มแข็งกว่า เช่น อินเดีย หรือประเทศในอาเซียนบางประเทศ จึงเป็นกลยุทธ์สำคัญในการปกป้องสมบัติทางปัญญา และรักษาความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดโลก ซึ่งเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลกว่าต้นทุนการผลิตที่ประหยัดได้เล็กน้อยซะอีกครับ
นโยบายดึงดูดการลงทุนจากประเทศอื่น ในขณะที่จีนมีปัจจัยผลักดัน ให้บริษัทเทคต้องออกไป ประเทศอื่น ๆ ในเอเชียกลับมีปัจจัยดึงดูดที่แข็งแกร่งมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะประเทศอย่างอินเดีย เวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซียเนี่ย ต่างก็เห็นโอกาสทองนี้ และได้แข่งกันออกมาตรการดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นระยะเวลานาน การจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มีสิทธิประโยชน์มากมาย การปรับปรุงกฎระเบียบให้ง่ายและรวดเร็วขึ้น Ease of doing business และที่สำคัญคือการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนน ท่าเรือ และระบบไฟฟ้า เพื่อรองรับการขยายตัวของโรงงานขนาดใหญ่ เวียดนามกลายเป็นฐานการผลิตสำคัญสำหรับ Samsung และ Foxconn ในการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และสมาร์ทโฟน อินเดียก็มีโครงการ Production Link Incentive Scheme ที่ให้เงินอุดหนุนโดยตรงแก่บริษัทที่เพิ่มการผลิตในประเทศ จนทำให้ Apple เริ่มย้ายฐานการผลิต iPhone บางส่วนมาที่นี่อย่างจริงจัง ซึ่งการที่ประเทศเหล่านี้เสนอทางเลือกที่น่าดึงดูด และมีความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ต่ำกว่า จึงเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ทำให้บริษัทเทคตัดสินใจลงมือย้ายฐานผลิตจริง ๆ ครับ
กรณีศึกษา เรามาดูตัวอย่างจริง ๆ กันบ้างนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าการย้ายฐานนี้มันเกิดขึ้นจริง และมีนัยสำคัญแค่ไหน กรณีศึกษาแรก Apple และ Foxconn ถ้าพูดถึงการผลิตสินค้าเทคเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จัก Apple และ Foxconn ซึ่งเป็นคู่หูที่ผูกพันกับจีนมานานแสนนาน แต่ปัจจุบัน Foxconn ซึ่งเป็นผู้ประกอบ iPhone รายใหญ่ที่สุด ก็ได้เริ่มกระจายฐานการผลิตไปสู่ประเทศอื่นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะอินเดียและเวียดนาม โดยในอินเดียเนี่ย Foxconn ได้ลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อสร้างโรงงานประกอบ iPhone หลายแห่ง ซึ่งตอนนี้มีรายงานว่าสัดส่วนการผลิต iPhone ในอินเดียอาจสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นการลดการพึ่งพาจีนลงอย่างมหาศาล สำหรับเวียดนาม Foxconn ก็ได้ขยายการผลิตเพื่อประกอบอุปกรณ์อื่นๆ เช่น iPad และ AirPods ด้วย การตัดสินใจของ Apple นั้นชัดเจนว่าต้องการลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาจีนเพียงแหล่งเดียว เพื่อให้การผลิตยังคงดำเนินต่อไปได้แม้ในภาวะวิกฤตครับ กรณีศึกษาที่สอง Samsung นี่เป็นบริษัทที่ตีจากจีนก่อนใครเพื่อน และถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากที่สุดเลยครับ Samsung เนี่ยปิดโรงงานผลิตสมาร์ทโฟนและทีวีทั้งหมดในจีนไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว หันไปทุ่มการลงทุนมหาศาลในประเทศอื่น ๆ แทน โดยเฉพาะเวียดนามที่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตสมาร์ทโฟนที่ใหญ่ที่สุดของ Samsung ทั่วโลกไปแล้ว ซึ่งการตัดสินใจที่เด็ดขาดและรวดเร็วของ Samsung เนี่ยเป็นผลมาจากการที่พวกเขาเห็นสัญญาณความเสี่ยงด้านต้นทุนที่สูงขึ้น และความตึงเครียดทางการค้าก่อนใครเพื่อน และเป็นข้อพิสูจน์ว่าการกระจายความเสี่ยงคือกุญแจสำคัญในการดำเนินธุรกิจในยุคใหม่ครับ กรณีศึกษาที่ สาม Microsoft และ Google ไม่ได้มีแค่การผลิตฮาร์ดแวร์เท่านั้นนะครับ Microsoft ได้ประกาศย้ายฐานการผลิต Xbox บางส่วนจากจีนมายังเวียดนาม ในขณะที่ Google ก็ได้ย้ายการผลิตอุปกรณ์ต่างๆ เช่น Pixel Phone และ Chromebook ไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและอินเดียเช่นกัน การเคลื่อนไหวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการย้ายฐานผลิตไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์เฉพาะของ Apple หรือ Samsung เท่านั้น แต่เป็นแนวโน้มเชิงระบบที่บริษัทเทคเกือบทุกแห่ง ที่ต้องพึ่งพาการผลิตฮาร์ดแวร์กำลังดำเนินการอย่างจริงจัง เพื่อสร้างความยืดหยุ่นให้กับห่วงโซ่อุปทานของตัวเองครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้น การย้ายฐานผลิตครั้งใหญ่นี้สร้างแรงกระเพื่อมที่รุนแรงและก่อให้เกิดผลกระทบที่ซับซ้อนตามมาในหลายมิติเลยครับ ต่อจีนสำหรับจีนแล้วนี่คือความท้าทายทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่ไม่อาจมองข้ามได้ครับ ในระยะสั้น จีนอาจเผชิญกับการสูญเสียงาน โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเข้มข้น และการลดลงของการส่งออกในกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์บางประเภท แน่นอนว่าเมื่อฐานการผลิตย้ายออกไป การจ้างงานในพื้นที่อุตสาหกรรมเก่าก็จะได้รับผลกระทบโดยตรง ในระยะยาวเนี่ยผลกระทบที่สำคัญกว่าคือการที่ระบบนิเวศการผลิตที่ครบวงจร ที่จีนสั่งสมมานาน อาจจะเริ่มสลายตัวลงทีละเล็กละน้อย เมื่อบริษัทชิ้นส่วนซัพพลายเออร์ที่เคยผลิตป้อนโรงงานใหญ่ตัดสินใจย้ายตามไปด้วย ก็จะทำให้เกิดช่องว่างในห่วงโซ่อุปทานของจีน อย่างไรก็ตามจีนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ พวกเขากำลังเร่งเปลี่ยนผ่านไปสู่การผลิตที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีหลักของตัวเอง เช่น ชิปเซ็ตปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ชิป และยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี เพื่อพึ่งพาต่างชาติน้อยลง และรักษาตำแหน่งของตัวเองในฐานะมหาอำนาจด้านเทคโนโลยีต่อไป ซึ่งนั่นหมายความว่าจีนกำลังเปลี่ยนจากโรงงานโลกที่ผลิตตามสั่ง ไปสู่ผู้สร้างนวัตกรรมหลักที่ควบคุมเทคโนโลยีสำคัญเอง ต่อประเทศรับการลงทุนใหม่ ประเทศที่รับไม้ต่ออย่างอินเดีย เวียดนาม มาเลเซีย และไทยเนี่ยถือเป็นผู้ชนะในเกมนี้อย่างชัดเจนครับ ผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดคือ การหลั่งไหลของเงินทุนต่างชาติเข้ามาในประเทศ ซึ่งนำมาซึ่งการสร้างงานใหม่จำนวนมหาศาล และการถ่ายทอดเทคโนโลยี รวมถึงความรู้และทักษะใหม่ๆ ให้กับแรงงานในประเทศ นอกจากนี้ยังช่วยยกระดับสถานะของประเทศเหล่านี้ในห่วงโซ่อุปทานโลกทำให้พวกเขาไม่ได้เป็นแค่แหล่งผลิตสินค้าเกษตร หรือแหล่งท่องเที่ยวอีกต่อไป แต่กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตเทคโนโลยีใหม่ที่สำคัญของโลก อย่างไรก็ตาม ประเทศเหล่านี้ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายเช่นกันครับ ทั้งเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เพียงพอต่อการรองรับโรงงานขนาดใหญ่ การพัฒนาทักษะแรงงานให้มีความสามารถเทียบเท่ามาตรฐานสากล และการจัดการปัญหาคอร์รัปชันและระบบราชการที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการลงทุน แต่โดยรวมแล้วนี่คือโอกาสทองในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้เข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ครับ ต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลกสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลก ผลกระทบที่สำคัญที่สุดคือการสร้างห่วงโซ่อุปทานที่ยืดหยุ่นและกระจายความเสี่ยงมากขึ้นครับ การไม่พึ่งพาแหล่งผลิตเดียวจะช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากภัยธรรมชาติ โรคระบาด หรือความขัดแย้งทางการเมืองได้ทำให้สินค้าเทคโนโลยีมีโอกาสที่จะขาดตลาดน้อยลง และมีความสม่ำเสมอในการผลิตมากขึ้น ในแง่ของผู้บริโภค ในระยะสั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของราคา หรือความล่าช้าเล็กน้อยในการส่งมอบสินค้า เนื่องจากบริษัทกำลังอยู่ในช่วงของการปรับปรุงสายการผลิต แต่ในระยะยาวเนี่ย การแข่งขันระหว่างประเทศ การรับการลงทุนใหม่ๆ อาจส่งผลให้ต้นทุนการผลิตโดยรวมมีความเสถียรมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ นวัตกรรมอาจจะเกิดการกระจายตัวมากขึ้น ไปยังศูนย์กลางเทคโนโลยีใหม่ๆ นอกเหนือจากจีน ซึ่งจะส่งผลดีต่อภาพรวมของอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ที่ต้องการความหลากหลายและอิสระในการสร้างสรรค์ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ฟัง จากที่เราได้เจาะลึกกันมาทั้งหมดเนี่ย คงเห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับว่าการย้ายฐานการผลิตของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่จากจีน ไม่ใช่แค่ข่าวเล็กๆ แต่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ที่ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลทางธุรกิจที่หนักแน่น นั่นคือการลดความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น และความต้องการในการปกป้องทรัพย์สินทางปัญญา จีนเองก็ไม่ได้หยุดนิ่ง พวกเขากำลังปรับตัวไปสู่การเป็นผู้สร้างนวัตกรรมขั้นสูง และลดการพึ่งพาการผลิตสินค้า mass market ในขณะที่ประเทศในอาเซียนและอินเดียกำลังก้าวขึ้นมาเป็นฐานการผลิตทางเลือกที่มีความยืดหยุ่น และเป็นมิตรกับนโยบายระหว่างประเทศมากกว่า การตัดสินใจครั้งนี้จึงไม่ใช่การทิ้งจีนอย่างสิ้นเชิง แต่คือการปรับสมดุลให้ห่วงโซ่อุปทานโลก มีความมั่นคงและยั่งยืนมากขึ้นในยุคที่โลกมีความไม่แน่นอนสูง นี่คือเกมธุรกิจที่ใหญ่และซับซ้อน ที่ทุกฝ่ายต้องหาที่ยืนใหม่ เพื่อความอยู่รอดในระยะยาวครับ ผมมองว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณผู้ฟังเห็นภาพรวมของภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับ สำหรับวันนี้รายการของเราต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ